สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุล นอกจากการโคจรกุมและเล็งกับลัคนาของพระเคราะห์โชคใหญ่ อย่างดาวพฤหัสบดี ก็จะมีการโคจรอยู่กลางศีรษะในเรือนกัมมะได้ตำแหน่งมหาอุดในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2568 นี้เอง ที่ให้คุณกับดวงชะตาเป็นอย่างมาก พระเคราะห์ใหญ่อีกดวงหนึ่งที่จะทำการโคจรย้ายราศีก็คือดาวเสาร์นั่นเอง จากปรากฏการณ์ทั้งสองเรื่องใหญ่ๆนี้นะครับ จะมีผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีตุลบ้าง มารับชมคลิปนี้กันนะครับ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจและแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนชาวลัคนาราศีตุลหรือคนที่คุณรักให้ได้รับชมด้วยนะครับ ตั้งแต่ช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมา ชาวลัคนาราศีตุลได้รับอิทธิพลในด้านดี จากพระราหูที่เป็นพระเคราะห์คู่ธาตุลม ซึ่งโคจรอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดี ถือเป็นตำแหน่งที่ให้คุณเข้มแข็ง มีความมั่นคง และ